นะบอกต้องการสิ่งใดจัดให้ ปีนี้วัดพระของเรายิ่งใหญ่นะครับ เราถือว่าสุดยอดของอีกหนึ่งขบวนที่ ศิลปินมากและนักข่าวมาที่นี่หมด ขอบคุณ นะคุณไกด์หมูสะเต๊ะเจ้าเก่าวังเดิม
ครับ แน่
และขอบคุณแม่เองแผ่นดินมูลนิธิแม่ของแผ่นดิน
ครับ ครับผม
และขอบคุณคุณพิมพ์ชนกผู้หงคุณเปรี้ยวหลังสวน
ครับ
และกิฟและครอบครัวธิดารัตน์สุทธิพงศ์สมชายโพสามต้นคุณละพัฒน์ตองแก้ว รายชื่อพวกนี้คือผู้สนับสนุนอาหารมาอย่างเป็นทางการกราบขอบคุณมาณที่นี้จบกันต่อกับลูกหลวงพ่อแพร
ขอบพระคุณไปยังนะครับพี่ๆนะครับที่มาดูแลเรื่องความสะอาดทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็ฝ่ายรักษาความสะอาดด้วยนะครับ
ครับผม ใช่ นะครับติดตามชมกันต่อครับ กับทีมงานลูกหลวงพ่อแพรครับ
และขอบพระคุณทีมงานเครื่องเสียงด้วย นะที่ประสานเครื่องเสียงมาแต่เช้าให้พวกเราได้ใช้
ครับ
นะช่วงนี้เราก็ขออนุญาตก็บอกว่าเรามาแล้วเราก็อยากจะเต็มที่
ใช่
นะฮะวันนี้พิธีกร ทีมงานหูแตกสันบางสแกมนูนวัดมะเกลือเหยินยาใจผมเงาะธนบุรี
ครับ อ่า
นะพรุ่งนี้เดี๋ยวประสานเรียบร้อยก็อาจจะไปเจอกันที่โน่น วัดระฆัง นะ
นะครับ
ในรอบเย็นนะ
ครับผม
นี่ฮะรอบเช้าก็ต่างคนต่างไปก่อน
ใช่
ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวโทรบอกกัน
ครับ
นะขอบคุณพี่อ้วนลอยฟ้าด้วย นะอารักษ์ยังไม่รู้เดี๋ยว ทีมงานก็จะประสานให้ นะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง นี่ละทีมงาน อยากฟังชื่อเต็มๆมาคุณสัน
ขอเสียงตบมือหน่อยครับผม ไทยแลนด์เลอลันลูกหลวงพ่อแพรดากอนไอไลออนครับสหพันธ์มังกรคุณฉลงไทยแลนด์
นี่ละ
สุดยอด
เชียบ ขอบพระคุณไปยังคุณเบลนะครับผม
ครับผม
บริษัทท็อปไลน์มิวสิกนะฮะกระแสไฟ
ขอบพระคุณด้วย
ไอ้กระแสไฟ
สุดยอดสุดยอด โอ้โห วันนี้สิงโตสองไม้นะครับ6ชั้นนะ เด็กวัดทับจัดเต็มนะหัวหน้าเป้สิริครูครับประสานการแสดงบอกโอ้โห วันนี้สุดๆนี่ละ ขอบคุณกระแสไฟด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาด นี่ละโอ้โห ความยิ่งใหญ่ครับของมังกร
นะครับแม่จ๋าที่อยู่ด้านข้างนะฮะชื่นชอบมอบรางวัลได้นะครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ครับผม ขอบคุณน้องเบลด้วยและที่ ทีมงานศิลปินทุกคนและพี่นพดลด้วย ขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่าง กับพี่น้องชาววัดทับศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอบคุณทางด้านอาหารการกินผู้ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการ และที่เอ่ยชื่อและที่ไม่เอ่ยชื่อ แล้วขอกราบขอบคุณมาณที่นี้หวังว่า มีโอกาสปีหน้าท่านคงให้ความอนุเคราะห์
ใช่ครับ
และก็ให้ความช่วยเหลือ
ครับผม
จะเป็นผู้ใหญ่ใจดีจะเป็นท่านสสสุภาพรคงวุฒิปัญญา
ฮะ
และคุณสวดีคงวุฒิปัญญาหรือว่ากำนันมานะ
ฮะ
นำกระเพาะปลาพร้อมกับทางด้านชุมชน นี่ครับมูลนิธิมาช่วยกันตลอด แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณนะสกวิรัตคงคาเขตนะเจ้านายก็ไม่เคยทิ้งครับ
นะครับนี่ก็คือ รายนามของผู้ใหญ่นะครับที่ให้การสนับสนุน
ครับผม อีกผลงานหนึ่งของ คณะมังกรเก้าเซียนของลูกหลวงพ่อแพรครับกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ แม่นี่นะ เหมือนเขายกวงงิ้วมาทั้งโรงเลยนะ
ดูแล้วเพลินนะพี่
เพลินเลย แต่ทำไมคนตีเขาอุดมสมบูรณ์จริงๆก็มึงดูเอาเถอะ
คนไหนอ่ะ
แต่ละคนนี้ สุดยอดนี่แหละ วันนี้ทักเบาไม่มาวันนี้ทักเบาไม่มา โอ้โห ผสมผสานครับ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วย ขอบคุณทุกท่านนะฮะ
โอ้โหสวยงามครับ
ครับผม
นะครับพวกเรานะครับก็อยู่กันที่นี่กันเป็นประจำทุกปีนะครับโดยผู้จัดนะครับหัวหน้าเป้พีจีโคครับ และทีมงานพวกเราครับพิธีกร นะครับทีมงานหูแตก นะครับทีมงาน
ลูกหลวงพ่อแพรครับ
ฮะ ขอบคุณทางด้านเวลาด้วย
ครับผม
นะขอบคุณในความอนุเคราะห์ทุกคณะเลย
ขอบพระคุณครับพี่ๆนักแสดงทุกท่านด้วยนะครับ
ฮะ ขอบคุณพี่บอลโพสามต้นด้วย นะฮะวันนี้ดูแลพวกเราอย่างดีอยู่ด้านหลังนี่
ครับ
ครับผมพี่บอลอยู่ด้านหลังนี่ยังอยู่
ขอบพระคุณมากมากเลยครับ
นะฮะขอบคุณเอสิงหราชด้วย
คณะ
นะฮะวันนี้
สิงโตคณะที่หนึ่งเตรียมตัวครับ
ครับผม
ทีมงานลูกชัยมงคลครับ
ไหว้สี่ทิศพร้อมกัน
เดี๋ยวไหว้พร้อมกันเลยครับสี่ทิศ ทุกคณะครับประจำที่ครับ
นะฮะกราบขอบพระคุณครับด้วยความเคารพด้วยความเคารพ
ครับผม ก็จะไปไวกันนิดหนึ่งนะครับครับ
ฮะ
แล้วก็ขอบคุณไปยังวิชายังอยู่นะครับวิชายะรักเฮียอ้า
ขอบคุณขอบคุณ
ฮะ
บางสแกแล้วก็ยินดีต้อนรับเสี่ยแบงค์
ครับผม
ครับเฮียแบงค์ก๋วยเตี๋ยวเรือเสียงตบมือเลยครับทีมงาน
ครับผม